สวัสดีค่ะ พบกับพี่บีช่อง Infinity Channel ค่ะ คนหยอกคนเก่าคนเดิม วันนี้จะพามาดูคลิปน่ารักของเจ้าแสบ3ตัว ลูกๆ3ตัวค่ะ ว่าวันนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้สิงโตกำลังกินแครอท แครอทคือของโปรดของชอบเขา เขากินตั้งแต่เล็ก ส่วนจีจี้เพิ่งกลับมาค่ะ ไปเที่ยวมาค่ะวันนี้ จีจี้เป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม จีจี้กินแล้วก็นอน เนี่ย <laughs> ส่วนสีนวลวันนี้สีนวลเป็นไงบ้างลูก สีนวลเป็นไง เหมือนเดิมค่ะ สีนวลแข็งแรงดีทุกอย่าง แข็งแรงดีทุกอย่างค่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้ ตายังใสเหมือนเดิม จมูกไม่แห้ง ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ส่วนสิงโตวันนี้ปากยังเป็นสีชมพูไหนแม่ดูปากก่อน ดูลิ้นก่อน ลิ้นสิ สุขภาพแข็งแรง เป็นสีชมพู แล้วก็ไหนดูจมูกสิ จมูก ดูจมูก โอเค จมูกไม่แห้ง ใช้ได้ ไหนดูท้องหน่อย ท้องหายยังลูก ไหนยืนขึ้น ยืนเร็ว ยืน เนี่ยค่ะ วันนั้นก็ตัดขนให้เขา ซอยขนให้เขา ไหนแม่ดูสิครับ ไหนแม่ขอดูน้อง แม่ขอดูน้อง ท้องน้องหน่อย โอเค เชื้อราใกล้จะหายแล้วครับ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยจะเล่นของเขาอย่างเงี้ย ดีใจ ดีใจเห็นแม่เลิกงานมาแล้ว ใช่ไหมลูก เอาอีกไหมแครอท เอาไหม เอาไหม จึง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  เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เพลินดี เราก็จะมีน้ำมีอาหารเม็ดไว้ให้เขา เขาจะกินอาหารเม็ด แล้วก็ข้าวเหมือนเดิม ซึ่งอาหารเม็ดเนี่ยเราจะมีให้เขาทุกวัน และน้ำก็ต้องเปลี่ยนทุกวัน คือเห็นสกปรกเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ ถ้วยชามเนี่ยเราจะล้างให้สะอาด วันนี้สีนวลเป็นยังไง สบายดีค่ะ นำคลิปมาฝาก FC ทุกท่านค่ะ ฝากความน่ารักน่ารักของพวกหนูด้วยนะคะน้องลูก ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ของ ช่อง BB Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ